กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายจิรเมธ บัวงาม นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ นะครับ ขออนุญาต ชี้แจงนะฮะตัวชี้วัด นะครับตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับในส่วนที่กระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบนะครับในผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในช่วงเวลาแรกนะครับช่วงปี 2561 ถึง 2565 นะครับในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 20 นะครับการบริการประชาชนและประสิทธิภาพภาครัฐนะครับแผนย่อยที่ 3 การปรับสมดุลภาครัฐนะครับซึ่งมีเป้าหมายนะครับให้องค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับต้องมีสมรรถนะนะครับและสร้างความทันสมัย ในการจัดบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะให้ประชาชน นะครับโดยได้มีการกำหนดตัวชี้วัด นะครับดังนี้นะครับคือ ค่าคะแนนการประเมินร้อยละของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนำแผนชุมชนสู่การพัฒนาท้องถิ่นได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด นะครับซึ่งได้มีการกำหนดเกณฑ์ไว้เป็น 4 ช่วงระยะเวลานะครับซึ่งในช่วงเวลาแรกคือ 5 ปีแรก นะครับในปีพ.ศ. 2561 ถึง 2565 นะครับไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 นะครับในปี 2566 ถึง 2570 นะครับไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 นะครับปีพ.ศ. 2575 76 ถึง 2580 นะครับไม่น้อยกว่าร้อยละ 100นะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในช่วงแรกนะครับในปี 61 ถึง 65 นั้นนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับสามารถดำเนินการได้บรรลุตาม ตัวชี้วัดที่กำหนดไว้นะครับโดยมีเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับนำแผนชุมชนสู่การพัฒนาท้องถิ่นได้ นะครับร้อยละ 74.63 นะครับซึ่งเป็นไปตามตัวชี้วัดที่กำหนด ในช่วง 5 ปีแรกครับ อันนี้ก็เป็นผลสัมฤทธิ์ที่การดำเนินงานที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ